มาครับทุกคน meta อันดับหนึ่งกับการ์ดธรรมดาซาซันดราครับผม แอปโซจัดให้ เคลลี่ยอมแพ้ไปแล้วครับ <laughs> GG ติ๊กมันเก่งอ่ะ เนี่ย <laughs> ติดจี้ทีนึงเกือบตาย <laughs> ยอมแพ้ไปแล้ว สวัสดีเพื่อนๆ ชาว TCG Pocket ทุกคนครับ อยู่กับผม Cactuskung showcase deck วันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าซาซันดราครับผม เป็นการ์ด stage 2 เลือด 150 นะครับผมมี ability นะครับผมที่ถ้าเกิดใช้งานนะครับ จะลดเลือดตัวเอง 30 แล้วก็เอา Energy มืดจาก Energy Zone มาติดให้กับโปเกมอนตัวนี้นะครับผมมีท่า Hyper Rare ครับผมใช้ 3 Energy มืดตี 130 ถ้าใช้ท่านี้แล้วจะดิส Energy ทั้งหมดที่อยู่ที่ตัว ซึ่งแรงมากนะครับ ถ้ามือดีจั่วได้ Rare Candy นะครับผม แล้วก็มีร่าง2 stage 2อยู่ในมือนะครับ ใช้ลูกอม turn ที่ 2 ของเราตี 130 ได้เลย โกงมาก มากมากมากๆ เก่ง มันเก่งมาก คือที่ผมเล่นอะแค่ผม EVO เป็นซาซันด้ายอมแพ้กันเลย <laughs> มันเร็วนะครับผม แล้วก็เก่ง 2 turn ตี 130 บ้ามากนะครับผม แล้วก็จับคู่กับเมกาแอปโซนะครับผม ก็เล่นคู่กันเพราะเป็นโปเกมอนธาตุมืดนะครับ เป็นเมกาจากแพ็คเมกาไรซิ่งนะครับผมเก่งเมกาแอปโซก็เก่ง ใบนี้ก็เก่ง นั่นแหละ มันเก่งมากจริงๆเพื่อนๆ ตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วอ่ะ จนมา patch เนี้ยมันก็ยังเก่งอยู่นะครับ โอเค ไม่พูดเยอะแล้ว ไปดูเลยดีกว่า let's go มา เริ่มก่อน เรา copycat เลยดีกว่า ครับ 4 ใบไป ชึบชึบชึบฟึบฟึบฟึบแฮ่ NDD ลงมา ตีไปครับ ไม่เขาใช้ไอเทมไม่ได้ ไอชิลลี่มันเป็นตัวมะเร็งสายนี่จริงๆ สายแบบ อุ้ยไม่ตีด้วย โอ้ มี 5 ใบเนาะ เรา copycat ไปครับ มาได้ไหม มาแล้ว GG ครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะยอมแพ้ <laughs> ยอมแพ้ยอมแพ้ มา ยังไงครับรอบนี้ ได้เริ่มหลัง โอเค โอ้ ได้เริ่มทีหลัง ขออนุญาต เด็กเขาจะใช้ไอเทมอะไรไหมน้อ โอ้ สู้ยาก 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 เอ้า แล้วเขาไม่ลงกระต่ายเลยเว้ย เอ้ย เขาไม่ลงกระต่ายเลยอะ แปลก เพราะว่าเขาน่าจะเล่นเมกามิมิล็อก โอเค งั้นติดนี้แล้วกันครับ ไปครับ บังคับให้เขาใช้ ไอเทมไม่ได้ ถ้าเขาอีโว ลูคาริโอมาเราก็โดนแล้วสินะ กำลังจะพูดเลย ไปครับ เกมนี้คงต้องเล่นเมกาแอปโซไหม เกมนี้ต้องเล่นเมกาแอปโซแล้วล่ะ อุ้ย สวย การ์ดในมือเขาน้อยอ่ะ ผมว่า ผม นี่ดีกว่า ไม่ได้ลูกอมแฮะทุกคน ไม่เป็นไร แอปโซจัดให้ ของพี่แคท ไปซะ เขามีเลดการ์ดในมือ เราจะโดน ทำลายมือเราได้นะ มา ตีเจ็บมาก เฮ้ยสวย เฮ้ยไม่ได้เนี่ยเราอีโวล่าง2ไปแล้ว เรา Professor ครับ เดี๋ยวก็ต้องโดนรีมือ อุ๊ยโหนี่ดี ใช้เลย ไปครับ <laughs> มือเขาบิดมาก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  แต่เขาน่าจะรู้แล้วนะถ้าเกิดเขาเอาลูคาริโอขึ้นมาแทงเนี่ยผมก็แค่เปลี่ยนเป็นซาซันดราแล้วก็โจมตีแล้วก็ปิดเกม GG ครับ แล้วก็ในมือเขาก็ไม่มีการ์ดอะไรที่จะมาพลิกได้แล้วด้วย เนี่ย GG แล้วครับ เด็กแม่งโคตรเก่ง เก่งมากๆแบบแม่งแทบจะ เก่งอะแม่งไม่แค่แม่งเก่งเลยอะนะ แล้วเขาก็ยอมแพ้ไปแล้วด้วยการที่ กดออกไปเลยทำไมไม่กดคอนวะเอ้ยยังวะ ใจสู้นับถือครับ มาแล้วครับกระต่ายของเขา กว่าจะมา โอ้ คุณเคนรี่ นะครับคุณเคนรี่ ใช่ไหมอ่านว่าเคนรี่นะ เคนรี่ยอมแพ้ไปแล้วครับ <laughs> GG เย่ มา เริ่มก่อนครับ เป็นการเริ่มก่อนที่สู้ยากจริงๆ อ่ะติด Rocky Helmet เลยครับ อ่ะอย่างน้อยคุณก็ใช้ไอเทมไม่ได้อะ ยังไงฮะ เขาน่าจะแบบ ถอดจี้แล้วเอาซุยคุณขึ้นมา โอเค ใช้เคลม ตีเปล่า แลก10 damage แลกกับ20 damage ว่ะ นี่ก็ตี10นี่ก็ตี10เอ้า GG เลยเนี่ย <laughs> อ่ะ GG ครับ Deck มันเก่งอ่ะเนี่ย <laughs> ยอมแพ้ไปละ แค่ อีโวซาซันด้าได้ ก็ยอมแพ้แล้ว เออ มาครับ ทำไมมาถึงปุ๊บเขาจะหลุดเลยล่ะ อ่ะโอเค โอ้โห พิคาชู นี่แกเล่นเด็กป้าเด็กบออ๋อมัน นึกว่าพิกาชูเห็นหลังนึกว่าพิกาชู มันเล่นไอ้ทันดาร์โธ่แล้วมาบอกพิกาชู อ่ะไปครับ ใช้ไอเทมไม่ได้ครับ เธอหน้าเขาอีโวแล้วเนี่ย กลายเป็นไอ้นี่แล้วเนี่ย นั่น แล้วมาซะเร็วเลย แม่ อ่ะมาครับ ซาซันดรามาแล้ว อยากรู้อะถ้าใช้ ability นี้จะโดนความสามารถของไอ้นี้ปะ อุ้ย โอ้โหโดนด้วยว่ะ โอ้โห ติดจี้ทีนึงเกือบตาย โอ้โห น้องที่นี่เขาไม่เล่นกันถึงตายนะน้อง น้องเล่นกันแบบนี้เลยเหรอ เชี่ย เฮ้ยถ้ามันตีเรา30เราไอ้นี่ไม่ได้แล้วนี่หว่า ใช่ปะ ใช่ กูไม่น่าเลยกูน่าจะติด Rocky Helmet รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้เพื่อนๆแมงเอ่ย เฮ้ย พลาด มากๆ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เราพลาดเองเพื่อนๆ เราพลาดที่เราไม่ติด Rocky Helmet ตั้งแต่ turn แรกนะ จนเขา ตัวใหญ่ อุ้ย ไม่ตีด้วยว่ะ เอา ไม่ตีแบบนี้ถ้าผมได้ขึ้นมาแล้วก็ <laughs> เอาละ เราจะเลือกทางไหนดีนะระหว่าง NDD ฮิว <laughs> ไม่ตีเองช่วยไม่ได้หรอกนะ <laughs> ยอมแพ้ไปแล้ว <laughs> โอเค สุดยอดครับ โอเค นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องผมด้วย เวลาผมลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้เห็นคลิปของผมกันนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย